ของเรามันถูกไม่ใช่ว่าของเราแพงคือคุณอยากกินอะไรคุณบอก
อืม ก้อยถือเส้นมาม่ามาให้เจ๊ลวกได้ป่ะ
โอ้ยได้คุณจะกินเท่าไหร่คุณกินลงไปเลยแต่ว่าขอให้คุณกินให้หมดข้าวเปล่าเจ็ดบาทคือไม่อั้นจนมาก่อนอ่ะคือเราผ่านตรงช่วงเวลาแบบนี้มาก่อนก่อนเราเป็นแบบนี้แล้วเราขายแพงอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอิ่มไหมเขามาขอสูตรเขาบอกว่าเจ๊สอนหนูนั่งเนี่ยสอนผมมั่งเดี๋ยวผมจะลาออกจากงานบอกเอาดิมามาเรียนเลยไม่เป็นไรให้หมดเลยให้หมดเลยคือไม่คิดตังค์
เออ ค่ะ อืม สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่บริเวณถนนหลวงนะคะจุดที่ยืนอยู่เนี่ยคือซอยสวนมะลิสามซึ่งอยู่ตรงกันข้ามโรงพยาบาลกลางนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองอากาศเปลี่ยนแปลงพี่ก้อยก็เลยคิดว่าหลายๆคนคงอยากจะหาอะไรร้อนๆชุ่มๆคอกินกันนะนะคะจริงๆย่านนี้พี่ก้อยกับตะก้องเนี่ยก็เดินไปมาหลายครั้งแล้วก็มาถ่ายอยู่หลายร้านอยู่นะคะแต่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้จักร้านนี้มาก่อนเลยค่ะจนมีคนแนะนำมาพี่ก้อยก็เลยต้องมากินในวันนี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามดูพร้อมๆกันแล้วก็กินพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ก้อยคนละหนึ่งไลค์นะคะเช็คดูนะคะว่ากดติดตามหรือยังถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยค่ะเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ ทักกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะเจ๊ก้อยจ้ะ
ค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรจ๊ะ
เจ๊มารีค่ะ
งั้นก้อยเรียกเจ๊มาลีนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เรียกอะไร
ได้ค่ะ ก็เรียกเจ๊อะค่ะ
เออเจ๊มาลีเนอะ
ใช่ใช่
ค่ะชื่อร้านว่าอะไรเจ๊
เจ๊มารีเกาเหลาเลือดหมู
เจ๊มาลีเกาเหลาเลือดหมูเจ๊เปิดร้านปิดร้านกี่โมงคะ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งอะค่ะ
หกโมงครึ่ง
ถึงบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงมีวันหยุดไหมคะ
ค่ะ ก็วันอาทิตย์อะค่ะหยุดวันอาทิตย์
วันเดียว
ใช่
ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปีตั้งแต่อาป้าค่ะอาป้าตั้งแต่ปีสองสี่
สองสี่ปีนี้ปีหกหกกี่ปีแล้ว
สี่สิบปี
ใช่ได้ค่ะได้ได้
ได้ไหมสี่สิบปีเลยเหรอเจ๊ขายอะไรบ้างคะ
ก็ก็เราเลือดหมูแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำใส
อ่า อ๋อสองอย่าง
ใช่
มันจะไปด้วยกันได้ไงใช่ไหมคะน้ำซุปเดียวกัน
ใช่ค่ะบางคน น้ำซุปเดียวกัน
ก๋วยจั๊บเจ๊เนี่ยกับต้มเลือดหมูอ่ะมีเครื่องอะไรบ้างคะ
หมูสับหมูชิ้นไส้กระเพาะสิ่งจี้ตับหัวใจที่ว่าเราขึ้นชื่อก็คือหมูสับ
อืม อ๋ออร่อยใช่ไหมเป็นหมูสับไม่ใช่หมูเด้งใช่ไหม
หมูสับ ใช่ ไม่ใช่ค่ะเป็นหมูสับพวกหมูเด้งมันจะใส่พวกผงหมักแล้วทำให้มันแบบฟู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 ขึ้นมาแต่ของเราไม่ได้ใช้
ค่ะ เออเออ เออ
เราใช้แค่แค่นี้เอง
ความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติอืม
ใช่แล้วก็บางทีก็ลูกค้าอยากกินเส้นหมี่เส้นหมี่
เส้นหมี่ขาวเนี่ยเหรอคะอ๋อมีด้วยเหรอคะเอ๊ะแล้วปกติร้านอื่นเขามีกันไหมคะ
ใช่ค่ะ มีมี แล้วแต่ค่ะแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีก็มีเกาเหลาแล้วก็ก๋วยจั๊บแค่นั้นเองแต่เพียงแต่ว่าลูกค้าเราอ่ะเขาอยากกินอะไรเราคือถ้าเรามีเราก็จัดให้เขาไป
เออ ค่ะ เออ ค่ะ จัดให้เลยใช่ไหมคะก้อยถือเส้นมาม่ามาให้เจ๊ลวกได้ป่ะ
ใช่ โอ้ยได้บางคนก็เขาเรียกว่าอะไรอยากกินวุ้นเส้น
เออก็เอามาเออ
เราก็เอามาให้ เราก็ทำให้เขา
ค่ะ
บางคนก็เอาไอ้เนี่ยค่ะเต้าหู้เต้าหู้หลอด
เออ
ให้เราทำเราก็ทำให้เขาก็คือสับสับสามสามชิ้นอย่างเงี้ยแถวนึงอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆเนี่ยแล้วก็สับให้เขา
เออ ค่ะ เออ เจ๊ใจดีขนาดนี้เจ๊ขายชามละเท่าไหร่เริ่มต้น
อ๋อธรรมดาหกสิบพิเศษเจ็ดสิบข้าวเปล่าเจ็ดบาทคือไม่อั้น
เออ ค่ะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะคุณจะกินเท่าไหร่คุณกินลงไปเลยแต่ว่าขอให้คุณกินให้หมด
เออ เอาแล้วถ้าก้อยซดน้ำซุปหมดอ่ะขอเพิ่มได้ป่ะ
อุ้ยเติมได้เลยค่ะไหนจะผักกาดน้ำแกงพริกทงพริกไทยกระทงกระเทียมคุณขอเลยถ้าคุณอยากได้อะไรคุณขอส่วนมากเนี่ยที่ลูกค้ามากินนี้เพราะว่าขายถูกอยู่แล้วของเรามันถูกไม่ใช่ว่าของเราแพงคือเราแบบกันเองอ่ะคือคุณอยากกินอะไรคุณบอกคุณจะเอาอะไรเพิ่มคุณบอก
อืม อืม ค่ะ
ขอให้คุณบอกแล้วคุณกินให้หมดก็คือจบ
อืม ก้อยเห็นอะแบบเจ๊ใส่ในชามอะคือเยอะมากอะเออทำไมต้องให้เยอะขนาดนั้นอะ
คนแถวเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นเด็กส่งของ
เออ
เงินอะรายได้เขาก็คือวันนึงก็สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยบ้างบางคนลูกเมียเขาก็ต้องกินค่าเช่าบ้านเขาก็ต้องจ่าย
เออ เออ อืม
ถ้าเราให้เขาน้อยเขาก็ไม่อิ่มบางคนเนี่ยตักข้าวแบบชามใหญ่ๆมากเลยแล้วก็ให้เขาบอกว่ากินให้หมดนะพี่ถ้าพี่ไม่พอพี่ก็เติมเอาเลยนะความคิดเราเราคือแบบจนมาก่อนอะคือเราผ่านตรงช่วงเวลาแบบนี้มาก่อนเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนี้นะ
เออเออ เออ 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 อืม อืม
เออเรายังไปกินบางทีเขาขายแล้วแพงเรายังไม่อิ่มเลยแล้วเราแล้วเรามาเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้แล้วเราขายแพงอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอิ่มไหมคือคือเราหมายความว่าเราเราต้องช่วยกัน
อืม
เพราะเขาเขาอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เหมือนกันที่ร้านนี่คืออย่างหนึ่งนะคะพูดตรงๆเลยนะเขามาขอสูตรเขาบอกว่าเจ๊สอนหนูนั่งนี่สอนผมมั่งเดี๋ยวผมจะลาออกจากงานบอกเอาดิมามาเรียนเลยไม่เป็นไรให้หมดเลยให้หมดเลยคือไม่คิดตังค์เพียงแต่ว่าเราต้องคุยกับเขาก่อนว่าคุณตั้งใจทำไหมถ้าคุณตั้งใจทำเราสอนให้คุณได้
อืม เออ เออ
แต่ขั้นแรกเราจะบอกคุณกันไม่ได้คุณจะต้องเป็นอย่างหนึ่งก่อนก็คือการหั่นไส้หัวใจตับหมูถ้าคุณทำของพวกนี้ไม่เป็นนะน้ำแกงคุณทำไปก็เท่านั้นแหละ
อืม อืม อืมคือ skill พื้นฐานต้องได้ใช่ไหม
ต้องได้ต้องทำของให้เป็นก่อนไอ้น้ำแกงเนี่ยเราบอกคุณก็ได้คุณถ่ายวิดีโอไว้เลยมันไม่ยากอ่ะใส่ลงหม้อมันก็คือจบแล้ว
อืม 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 อืมอืม
แต่คุณต้องทำไอ้ตรงนี้เป็นถ้าคุณทำส่วนนี้ไม่เป็นคุณก็ขายของไม่ได้
อืม ช่วงนี้นี่แบบว่าบรรยากาศดีมีงานแห่ด้วยค่ะเด็กๆเขาแห่อะไรกันก็ไม่รู้นะคะต้องรอเขาเดินผ่านไปก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวมากินข้าวกันด้วยกันนะคะจานแรกนะคะของพี่ก้อยเลยค่ะนี่เกาเหลาอันนี้ทุกอย่างป่ะตากล้อง
ทุกอย่างทุกอย่าง
เออหกสิบบาทค่ะโอ้ยเยอะมากตอนสั่งอะตากล้องเดินมากระซิบบอกว่าก้อยวันนี้ไม่ต้องสั่งพิเศษนะเพราะว่าธรรมดามันเยอะอยู่แล้วเห็นไหมเห็นไหมจานนี้นะคะโอ้โหเยอะหนักกว่าเกาเหลาอีก <laughs> โหหนักยกแทบจะไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้ก๋วยจั๊บค่ะดูดิหกสิบบาทเหมือนกันค่ะ โอ้โห อันนี้คือกินได้สองคนเลยนะเนี่ยช่วงนี้ต้องเน้นปริมาณหน่อยค่ะแล้วก็อันนี้ของตากล้องนะคะ ไม่รู้เขานึกยังไงเขาสั่งอย่างเงี้ยคือเกาเหลาหมูสับแห้งค่ะมีแต่หมูสับเนี่ยหกสิบบาทค่ะเป็นเพราะอะไรถึงสั่งหมูสับอย่างเดียว
ก็เขาบอกหมูสับอร่อยอะไรกิน
ใช่ไหมเขาเด่นเรื่องหมูสับใช่ไหม <laughs> เออแล้วก็จะมีข้าวเปล่าเจ็ดบาทเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะเนี่ยกินเท่าไหร่กินไปเลยนะคะลำดับแรกน้ำซุปก่อนเลยค่ะ ชิมเลยนะ อืมน้ำซุปเขาอ่ะมันมีความหวานและมันมีความหอมกระเทียมเจียวนะคะน่าจะเกิดจากการที่เขาแบบว่าเอาวัตถุดิบต่างๆของเขาลงไปเคี่ยวตุ๋นนะคะส่วนความหอมกระเทียมเจียวอ่ะน่าจะเกิดจากการที่เขาอ่ะตอนใส่เนี่ยเขาจะเบิร์นกระเทียมเจียวมาให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะเข้มข้นใช้ได้เลยนะคะผักกาดหอมชอบมากกับหมูชิ้นนะคะ อืม หมูเนี่ยมันก็จะชุ่มฉ่ำน้ำซุปนะคะ คือมันไม่ใช่หมูที่เขาเหมือนวางๆแยกๆไว้อะแล้วมันจะเป็นรสจืดๆอะไรอย่างนั้นนะคะ มันมีความเป็นน้ำซุปปะปนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชิ้นที่สองเลยดีกว่า เลือดเลือด <laughs> โหเลือดเขาชิ้นใหญ่มากเลยอะค่ะ ดูดิ เหมือนจะได้มากี่ลูกลูกเดียวป่ะ พี่ก้อยว่าต้องหั่นแล้วล่ะ ไม่ได้ทำวิดีโอร้านต้มเลือดหมูมานานมากแล้วนะคะ ถ้าใครพอจะจำได้บอกหน่อยนะ ร้านล่าสุดเนี่ยที่พี่ก้อยลงอะคือคลิปอะไร <laughs> อืม ไม่มีกลิ่นคลอรีนเลยค่ะ ขอยกอย่างนี้นะตากล้องนะ ตอนนั้นเราคุยกันน่ะเราเห็นใครกินไม่รู้อะแล้วเขายกเป็นถ้วยๆอย่างเงี้ยมากินใช่ป่ะ คือน่าอร่อยมากเลยอะต้องกินเป็นถ้วยๆเล็กๆพูนๆอย่างเงี้ย อืมข้าวเขาไม่ได้ขี้เหร่นะคะ คือไม่ได้แข็งกระด้างอะถึงเขาจะให้กินแบบเติมฟรีได้ไม่อั้นน่ะ
เขาหุงข้าวแบบขัดฝาหม้อด้วยนะ
อืม อ้าวจริงเหรอแบบโบราณเหรอ
เออ
ดงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ดงไฟเหรอ ใช่ป่ะ นี่ดูดิ อืม เดี๋ยวขอย้ายมาที่ก๋วยจั๊บหน่อยนะคะ โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ตกใจอ่ะ ตกใจจริงๆ ปรุงไหมล่ะก้อง ลองปรุงให้สีสวยๆ เหมือนพวกเพจที่เขารีวิวกันอ่ะ อยากทำบ้าง
เขามีถ้วยใส่ข้าวให้สองถ้วยนะ
ฮะ เออ
ถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่นะเมื่อกี้เราไปยืนถ่ายไม่มีใครหยิบถ้วยเล็กเลยนะทุกคนหยิบถ้วยใหญ่หมด
จริงเหรอแสดงว่าเรามักน้อยฮะแต่หารู้ไหมเดี๋ยวเรากินห้าถ้วย
เออ
<laughs> มาลองก๋วยจั๊บกัน โดยที่ยังไม่ปรุงนะคะ ขอลองเส้นก่อน ลองเส้นก่อนโหมันเยอะมากอะมันอัดแน่นมากเลยอะ หืม เส้นดี นุ่ม ไม่เละกำลังดีเลย คือชอบความน้ำซุปเขามากเลยนะคะ ร้านเนี้ย อืมอุ๊ยอร่อย อร่อยมากโอ้ยคนมุงเต็มหน้าร้าน แต่กล้องดูดิหืมนี่เรามาถูกที่ถูกทางจริงเลยนะ ว่าไหม เดี๋ยวขอชิมเครื่องในบ้างดีกว่าค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลย ชิ้นแรกเสี่ยงจี นุ่ม แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรเลยอ่ะ มากินชิ้นโปรดค่ะกระเพาะนะคะ มาดูมาพิสูจน์ความเหนียวกัน กำลังดีไม่เละไม่เหนียว ต้องเคี้ยวนิดนึง สังเกตเราจะกินน้ำซุปตลอดเวลาคืออร่อย นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะคะ เจ๊บอกว่าน้ำซุปไม่พอไปขอเพิ่มได้ ซาวสตรีทฟู้ดมันจะดังนิดนึงนะคะ แถวนี้มอเตอร์ไซค์วิ่งเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมหมูสับเกาเหลาแห้งกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตุมๆอย่างนี้เลยให้ดู เอาให้มันรู้กันไปเลยว่า มันจะเป็นยังไง หัวหมูสับเขาฉ่ำมากเลย มันจะเป็นหมูสับที่ไม่ใช่หมูเด้งนะคะ แล้วมันก็จะมีความฉ่ำอยู่ข้างในเนี่ยค่ะโหนี่เด็ดมากเลย แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ชามเนี้ยไม่มีในเมนูเขานะคะ ถ้าอยากกินมากินแล้วต้องบอกว่าเมนูจากพี่ก้อยค่ะ สุดยอดจริงๆตากล้องออกแบบ มันเกินกว่าคำว่าอิ่มนะคะพี่ก้อยคิดว่านะคะเนี่ยร้านเจ๊มาลีเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใสเนี่ยนะคะเขาเป็นร้านสตรีทฟู้ดยุคดั้งเดิมอะค่ะที่เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆเลยนะคะในขณะที่ปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นอีกเงินเฟ้อก็กดไม่ลงสักทีนะคะถึงแม้เงินเนี่ยมันจะกดลงแล้วนะคะแต่ข้าวของเครื่องใช้อะมันก็คงไม่ลดราคาลงแน่ๆเลยค่ะทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าเขาขายราคาไม่แพงแบบนี้อย่าคิดว่าเขาทำส่งส่งให้เรากินกันนะคะทั้งวัตถุดิบการปรุงน้ำซุปของเขาเนี่ยเท่าที่พี่ก้อยฟังเขาเล่ามาแล้วเนี่ยพี่ก้อยว่านะคะไม่แพ้โซนดังๆตรงแถวเยาวราชเลยค่ะแต่อาจจะไม่เข้มข้นพริกไทยเท่ากับทางโซนนั้นนะคะทุกคำที่พี่ก้อยกินไปเนี่ยนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวมากๆมองดูแล้วอ่ะเหมือนจะสาดใส่เข้ามาให้เยอะมากๆเลยอะค่ะใครที่ไม่ชอบก็บอกเขาได้นะคะเท่าที่พี่ก้อยเห็นลูกค้ามาเนี่ยหลายคนเหมือนกันที่สั่งแบบไม่ใส่กระเทียมเจียวใช่ไหมตากล้อง
เออใช่ใช่
เออ
เราชอบหมูสับของเขาอ่ะเราว่าหมูสับแบบเนี้ยเด็กๆอ่ะน่าจะชอบยังจินตนาการเลยว่าแบบถ้าเกิดเราเอาหมูสับของเขาอ่ะไปทอดเป็นหมูปั้นนะมันน่าจะอร่อยนะ
หมูปั้นทอดใช่ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ารสมันไม่เผ็ดมากบางร้านที่แบบสไตล์ที่คนจีนเขากินนะคือมันจะร้อนพริกไทยมากอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
เออในความรู้สึกเราคิดว่ามันมากเกินไปแต่อันเนี้ยอยู่ในขนาดที่พอดี
อืมอืม ด้วยปริมาณราคาและรสชาติของเขาแล้วอ่ะถ้ามากินแล้วอ่ะอย่าไปหยุมหยิมกับเขาเลยค่ะอันเนี้ยสตรีทฟู้ดไทยแท้ๆเลยจริงๆสุดยอดมากเจ๊มาลี นั่งกินอยู่เนี่ยนะนั่งมองมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านๆไปอ่ะโอ้สวยเท่วินเทจทุกคันเลยนะคะก็ถ้าใครที่จะมากินร้านนี้นะคะอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าป้ายชื่อถนนเขาอ่ะเขาชื่อว่าถนนดิสมาร์กนะคะถามเจ้าของร้านเขาอ่ะเขาก็ไม่รู้นะว่ามันมีรากเหง้าหรือที่มาที่ไปยังไงถ้าใครรู้อ่ะช่วยมาเม้นบอกหน่อยนะคะว่าดิสมาร์กเนี่ยมันมาจากไหนนะคะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยนะคะอย่าลืมกินเสร็จแล้วออกกำลังกายด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีประหยัดเงินกันเยอะๆเลยนะคะไปติดตามต่อได้ใน Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าอร่อยแน่นอนค่ะบ๊ายบาย